ตอนนี้เนื่องจากว่า ตัวอ่างแล้วก็เวลาเปิดน้ำทิ้งจากอ่างมาเนี่ยปรากฏว่าล้นกลับเข้าไป ปัญหาคือว่าตอนนี้ท่อตัน อันนี้ น่าจะเป็นท่อ ตรง บริเวณ rain shower นะที่อาบน้ำแล้วก็ตรงไหลออกมาเลย นะเนี่ยตรงนี้ติดอยู่ตรงนี้เนี่ย สองอัน ซึ่งออกไปออกนู่น ส่วนอันนี้ ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะอาจจะมีท่ออีกท่อนึงตรงนี้ เนื่องจากว่า เออมันตรง กับบริเวณแนวไอ้ที่เปิดปิดก๊อกแล้วมันมันน่าจะมีอีกท่อหนึ่งวิ่งออกมา แต่ว่ามันไม่รู้ว่าท่อไหนมันใช้ร่วมกัน มันตันเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งย้อนกลับไปส่วนอันนี้ อันนี้เนี่ย เป็น ท่อน้ำทิ้งใต้อ่างล้างหน้า นะอันนี้น่าจะเป็นท่อน้ำทิ้ง ที่มาจากตัวซิงค์ล้างหน้าเลย นะมันจะมีเป็นตรงซิงค์ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ ออกมา แต่อันนึงมันเหมือนว่าจากน้ำอาบน้ำเนี่ยออกมาจะมาออกอันนี้แต่ถ้าน้ำจากซิงค์อ่างล้างหน้าจะมาออกตรงนี้ นะ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็น จากซิงค์ล้างจานตรงนี้อันนี้ อันนี้เนี่ยอันนี้ดูก่อนอันนี้ เป็นซิงค์จากล้างจานตรงนี้ นะแล้วก็อันนี้ เป็นน้ำทิ้งจากอ่างล้างหน้า ตรงซุ้มโค้งพอดีเนี่ยตรงซุ้มโค้ง
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำเนี่ยมันวิ่งมาตามแนวนี้เนี่ย ที่เคยสั่งให้เขาเลาะแล้วฝังท่อมา